ไปกลับบ้านเดี๋ยวเจอกันครับ
bye bye กลับบ้านดีๆนะ แม่ก็ไม่ห้ามเลย
เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรา ฝั่งขวานะครับ เดี๋ยวฝั่งนู้นไปนะครับ ได้ยินไหมครับ <laughs> อีกแล้วเหรอครับไม่ได้ยินเหรอครับ
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินบ้านเลยลำโพงอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะ
เป็นไงบ้างครับ
ง่วงมากลูก
ไม่ได้ยิน ใช่แต่ไม่ได้ยินนะครับ ปีนผาเป็นไงบ้าง ดีครับสนุกดี อะไรนะครับ มันก็ใช่ advance มัน advance หน่อยครับ อะไรนะครับ ปากแดง แม่ปากแดงอ๋อขอบคุณมากครับฝากความคิดถึงให้ด้วยครับ ครับผม อะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ
พี่เบสร่างเองแล้ว
ลาเหมือนกันครับ
เห็นแล้ว
ชาวเน็ตฝากขอหวย
เอาแล้ว เอาแล้วหาเลขแล้ว
บนเวทีแน่เลย
<laughs> เอาแล้ว อะไรอะลูก
มีหลายเลขเลยนั่นน่ะ
ตรงนั้นนะครับตรงนั้นนะครับ
เอาเลขไหนอะ บนเวทีเหรอ
1114 256740
มันเยอะไปนะ
ตรงนั้นนะครับ อ๋อโอเคอย่าพิงกระจก
<laughs>
สวัสดีครับ อะไรนะครับ ผอมลงไหม อาจจะมั้งครับผอมลงครับแต่ว่า น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันครับ น่าจะผอมลงครับเพราะว่าช่วงนี้ออกกำลังกายบ่อยครับ
เออ
อะไรนะครับ เท้าก็ไม่ได้ครับ
<laughs> วีนละวีนละ
ไหลโดนจอเหรอครับ อะไรอะไร
แม่หามุกเล่นกับลูกดิ
ทำไมครับ <laughs>
สักมุกหนึ่งเลย
ครับผม เพลงอื่นได้ไหมครับ
พี่จักพี่จัก พี่จัก พี่จัก
ได้ยินครับแต่เพลงอื่นได้ไหมครับ
หา คลิปหามุกเล่นกับลูกให้หนูสักมุกดิ ได้
อะไรนะครับ ลอยลอยกระทง
เออหนูก็คิดไม่ได้เหมือนกันตอนเนี้ย
ลอยลอยกระทง ปีนี้ไปลอยด้วยกันเขาลอยเดือนไหนพฤศจิกครับ เดี๋ยวว่ากัน อะไรนะครับ26 26ไปไหนครับ
บอนชอน
อ๋อบัญชอนเหรอครับ ใช่ไหมครับ ไม่รู้เลยครับ
อ้าว
อ๋อร้องกี่เพลง กี่เพลงนะครับพี่ สามครับ
3 4รวมกันเป็น7
อะไรนะ
34เพลง
เพลงตัวเองนั่นแหละครับ ใช่
อวยพรให้แม่กดให้ได้ด้วย
อีก1 นาทีนะคะ
ลองฝึก มีไม่กี่เพลงเหรอเพลงผม
เออ
อะไรนะครับ26ขอให้กดได้ ขอให้ได้เจอครับผมขอให้ได้เจอกัน
กลับกดให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
อะไรนะครับ
ตั้งแต่กดไม่ได้ไปอยู่รอบนอกแล้วค่ะ
ไม่ไม่น่า <laughs> มันต้องตื่นมากดป่ะครับ
10 โมง
งั้นไม่น่า
โมง ทำงาน
งั้นไม่น่าฝากได้ใช่ ถูกต้องครับ ก็ถ้าวันหยุดก็ยัง <laughs> อะไรนะครับ ก็น่าให้ลูกรอมาปลุก <laughs> ตื่นตื่นก็ให้นั่นแหละ แต่ปกติส่วนใหญ่โดนปลุกครับ อะไรนะครับ ถ้าเย็นๆแล้ว ก็ไม่ได้ตื่นเย็นแล้ว <laughs> ถ้าตื่นตื่นบ่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมบ่ายโมงบ่ายสองบ้างอะไรบ้าง
โอ้ฉันจะเลิกงานแล้วนะ
อะไรนะครับ4 โมงนานๆทีแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับแต่ก่อนยังแบบนอนดึกตื่นตื่นสายๆได้เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว อะไรนะครับ กองเต้ครับ อยากกินครับ สุดๆครับ วิ่งมาครับเขาน่าจะวิ่งเยอะใช่ครับ ไม่ เชียร์ทีมไหนเชียร์สเปนครับ เชียร์สเปนแต่อยากให้อังกฤษได้
อ้าว
มันยังไงอะ
อะไรนะครับ2-1แบบสนุกสนุก อ้าวไม่เล่นการพนันครับผม
เอ
โอเคค่ะเดี๋ยวขยับไป
อคนดี
ขอบคุณนะครับ
ตรงกลางนะคะ
คนดีค่ะ
สวัสดีภูมิภาคตรงกลางครับ
ภูมิภาค <laughs> ภูมิภาคตรงกลางอ่ะ
อะไรนะครับ ไว้พอคนเกิดเดือนกรกฎาคม Happy Birthday แล้วกันครับใครเกิดเดือนกรกฎาคมบ้างครับ
ไม่ใช่
Happy Birthday นะครับผมชาวกรกฎทุกๆคน
เออ
ขอให้
ให้
รวย
เออ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืม
ขอให้ ถูกหวย6ตัว
เออ
ถูกแล้วก็อย่าลืมมาแบ่งกันด้วยนะครับ อะไรนะครับตรงนู้นนะครับตรงนู้น ตรงนู้นนะตรงนู้น ลองไปเดาๆกันดูครับ โอ้ยินดีครับหวังว่าจะได้เจอครั้งที่2ครับ เหรอครับ ร้องทำไมครับ
เขาดีใจไงลูก
ใครเหยียบเท้าเขาแบบ ไม่มีใช่ไหมครับ <laughs> ง่วงครับ ยังครับ วันนี้มีนัด ดูบอลครับ วันนี้มีนัดวันนี้มีนัด แต่มันดึกนะครับ โอ้เหรอครับไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับ
เอาอะไรด้วยเรา น้องกราฟ
รักษาสุขภาพด้วยครับเป็นห่วง
น้องกราฟอวยพรให้แม่ไปทำงานพรุ่งนี้หน่อยลูก
ขอให้ตื่นไหวนะครับ
แม่เสร็จแล้วนี่แล้วกลับกรุงเทพแล้วไปทำงานเลยอ่ะ
ทำเลยเหรอครับ
ใช่
งั้นขอให้ไม่ง่วงแล้วกันครับ ขอให้มีแรงทำงานต่อครับผม
แค่เห็นหน้ากลับก็มีแรงทำงานแล้วนะ
ด้านบนตรงกลาง ครับผม ปีนหน้าผาสนุกมากครับ ไม่เจ็บครับตอนหล่นไม่เจ็บครับ
หล่นกี่รอบ
เจ็บตอนปีนครับ
หล่นกี่รอบ
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวยาวนะครับ ครั้งนี้ครั้งที่3ป่ะครับ
อืม
น่าจะ3เดี๋ยวจริงๆจริงๆมี พี่ป๊อปถ่าย vlog ไว้ ที่ไปปีนก่อนหน้านี้แต่ว่า มีที่ยังไม่ได้ลงอีกประมาณ 3-4 คลิปของพี่ป๊อป ก็นั่นแหละก็รอไปรอติดตามใน PPP ก็ได้ครับ ล้มครับล้มอยู่แล้วครับ อ๋อได้ครับผม ไม่มีกล้ามครับ พรุ่งนี้สอบทำไมไม่อ่านหนังสือครับ
เออ โดนแล้วหนึ่ง
<laughs> โอเคขอให้ ไหลเข้าสมองให้หมดเลยนะครับ
ไหล
ที่อ่านไป
ใช้คำว่าไหล
สมอง
สมองหรืออะไรไหล
มีหมาด้วยเหรอครับ
อีก1 นาทีนะคะ
<laughs> ครับ ครับผม yes sir เพลงอื่นได้ไหมครับ อะไรนะ ร้องเพลงตัวเองได้ไหม
spoil เพลงใหม่ได้ไหม
อะไรนะครับ
spoil เพลงใหม่ได้ไหม
spoil เพลงใหม่ ผมขอนึกก่อนครับ
ไลน์บอกแม่ด้วยลูก
เออเนื้อร้องมันร้องยังไงนะ แต่เป็นเพลงสนุกสนุก อะไรนะครับ
ขอเมโลดี้นิดนึง
ไม่รู้ไม่น่าเต้นแต่ไม่ใช่เพลงเศร้าแล้วกัน เพลงนี้ไม่ใช่เพลงเศร้า
เพลงรัก
ฟังฟังเพลินๆก็เพลงรักก็จะเรียกว่าเพลงรักก็ได้แหละ
รักกับอะ
อะไรนะ
รักกับอะ
รักกับได้ครับ
<laughs>
รักกับได้ อะไรนะ โอ้ขอบคุณมาก
โอเคค่ะขยับเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับตรงกลางครับเดี๋ยวเจอกันครับ
ไปภูมิภาคทางด้านซ้าย เขาเรียกเป็นภูมิภาค
เดี๋ยว